มาถ่ายรูป warm look แบบ MV Leave the Door Open กันค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อเมย์นะคะจาก channel ฉันเลียนแบบ Pinterest ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะคะ เราขอเกริ่นโปรเจกต์ Cosplay Cosplay ของเราหน่อยนะคะ โปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์การถ่ายภาพ Portrait ของเรานะคะ โดยการหยิบยืม MV จากที่เราชอบเนี่ยมาเล่าเรื่องใหม่ในรูปแบบของการถ่ายรูปนั่นเอง ก็แน่นอนค่ะ รอบนี้เราใช้เพลงที่ชื่อว่า Leave the Door Open ของ Bruno Mars แล้วก็ Anderson เขาจับมือกันนะคะ ฟอร์มวงใหม่ชื่อ Silk Sonic นั่นเอง ความพิเศษของไฟรอบนี้นะคะ จะแตกต่างจากรอบอื่นก็คือรอบที่แล้วเราใช้นีออนใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เราใช้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะที่โรเซ่วงแบ็คพิงเนี่ยเขาถ่ายลง IG นั่นเอง ซึ่งกลายเป็นไวรัลข้ามคืนนะ นอกจากอุปกรณ์แล้วนะคะ สิ่งสำคัญของการถ่ายครั้งนี้นะคะ ก็คือคอนเซปต์ภาพนั่นเอง ค่ะในการถ่ายรูปในแต่ละครั้งของเรานะคะ เราจะกำหนดธีมสีเสมอนะคะ เพื่อที่เราจะได้ mood and tone ภาพอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะ ซึ่งวิธีการดึงสีภาพหรือว่าดึง mood and tone ทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่าเราแนะนำ trick นิดนึงสำหรับ MV อื่นๆอ่ะมันอาจจะมีมากกว่า 3 สีเว็บ ADOBE COLOR นะคะ ในการดึงคู่สีออกมาเพื่อที่จะมาเป็น key point หลักในการที่จะดีไซน์เสื้อผ้าดีไซน์ชุด แล้วก็ดีไซน์สีของภาพนั่นเอง เสื้อผ้าเนี่ยคือหัวใจหลักสำคัญของภาพเซตนี้นะคะ จะสวยไม่สวยจะเหมือนไม่เหมือน MV เนี่ย การแต่งตัว match เสื้อผ้านี่คือสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราแต่งตัวหลุดจากโทนนี้ไปเนี่ย เราจะดูไม่ออกเลยว่าเป็น MV นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราเคยทำคลิปวิธีการใช้เว็บนี้อย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เข้าไปด้านล่างนะคะ สิ่งจำเป็นสำหรับการถ่ายภาพเซตนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเราต้องการห้องที่สามารถควบคุมสภาพแสงได้นั่นเอง สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยมันความเข้มข้นแสงหรือว่าความสว่างของแสงเนี่ยมันไม่สามารถสู้กับสภาพแวดล้อมที่มีไฟสว่างมากๆได้นะคะ แทนที่ไฟมันจะเป็นสีส้ม บรรยากาศจะเป็นสีส้มอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ถ่ายตอนกลางคืนดีกว่า ก็จะดีนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถควบคุม ปริมาณแสงของห้องได้ มีการระยะการวางไฟใช่ไหมคะ ก็วาง 45 องศาจากกล้อง หรือว่าอาจจะเฉียงก่อนนิดนึง แล้วก็ถอยไกลๆ เพื่อที่ไม่ให้แสงมันเข้าหน้าจนเกินไปนะคะ เพราะว่าไฟค่อนข้างแรง ถ้ายิ่งอยู่ใกล้เนี่ย รัศมีไฟที่มันตั้งเนี่ย มันเป็นด้วยความที่มันเป็นไฟโปรเจคเตอร์เนาะ ทุกคนจะเห็นอันนี้เราก็ใช้ไฟสาดอยู่ยิ่งเราใกล้เท่าไหร่วงมันจะยิ่งเล็กค่ะ แล้วเราก็เลยจำเป็นต้องถอยไกลนิดนึง เพื่อที่จะให้องศาของไฟเนี่ยมันกระจายไปทั่วห้องนั่นเอง พอมาถึงการถ่ายจริงเนี่ย ส่วนสำคัญนะคะทำไมการ setting white balance ถึงสำคัญ white balance เนี่ยมันเป็นเหมือน การ represent ในเฟรมภาพเนี่ยเราอยากให้ภาพเราเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็นอ่ะ การ setting white balance คือส่วนสำคัญมากๆนะคะจริงอยู่ว่าเราอาจจะไปแต่งใน Lightroom ได้เราอาจจะไปแต่งในแอปโทรศัพท์ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา setting ไม่ดีเนี่ยตอนแรกอ่ะบางทีแสงสีมัน เราเคยแต่งแล้วสีมันทะลุไปเลยนะคะเหมือนแบบว่า เรา setting ไฟไม่ดีเนี่ยตอนแรกสีเพี้ยน skin เพี้ยนอะไรเพี้ยนหมดเลยนะคะค่า white balance ในการเซตนะคะก็คือค่าอยู่ที่ประมาณอยู่ใน range ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เคลวินนะคะก็จะได้ภาพที่โทนอุ่นนั่นเองอย่างอัตราส่วนภาพนะคะตัวกล้อง Mirrorless เนี่ยถ้ากล้องใครมีอัตราส่วนภาพสามารถ setting ได้ก็แนะนำเป็น setting เป็น1 ต่อ 1 ไปเลยนะคะคือการวาง compose ที่ดีเนี่ยก็คือการล็อก compose ไปตั้งแต่ตอนแรกเลยถ้าเอาให้ชัวร์คืออยากได้คุณภาพไฟล์ชัดๆน่ะก็ตั้งเป็น1 ต่อ 1 แล้วเราก็ไปยืนใกล้กับกรอบเฟรมไปเลย มันก็จะได้ภาพคุณภาพที่สูงๆแล้วก็ compose ที่เราวางไว้มันจะพอดีเป๊ะตามที่เราตั้งใจไว้เลยค่ะ โดยครั้งนี้นะคะเราตั้ง format ไฟล์เป็นไฟล์ RAW ซึ่งพอมาใช้จริงๆแล้วอยากจะแนะนำว่าจริงๆไฟล์ RAW ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้จำเป็นสำหรับการถ่ายภาพเซตนี้ขนาดนั้นนะคะว่าเราถ่าย JPEG เนี่ย JPEG มันจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือมันไม่สามารถขุดไฟล์ที่มีความมืดมากๆหรือว่าที่มีส่วนสว่างมากๆให้กลับมาหรือว่าสมมติเราถ่าย under เกิน หรือว่าเราถ่าย over เกินมันจะขุดค่อนข้างยากเราก็เลยใช้ไฟล์ RAW ในการถ่ายนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ฉันไม่มีกล้องใหญ่จะทำยังไงฉันถ่ายได้ไหมถ่ายได้นะคะ ก็อันนี้เป็น trick พิเศษนะคะเราแนะนำแอปที่ชื่อว่า APP POMELO นะคะสำหรับ iPhone เนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยใน Android ถ่ายได้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้แอปเลยซึ่งเรางงมากของ iPhone ทำไมมันถึงไม่มีโหมด Pro เนาะ ตัวด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ISO ปกติเราตั้ง ISO อย่างภาพเซตนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเราใช้ ISO ประมาณ400นะคะ แล้วก็ Speed Shutter เราใช้ประมาณ125อันนี้ด้านขวาเป็น Speed Shutter แล้วก็ด้านล่างสุดก็คือ White Balance นะคะ White Balance ตัวนี้สำคัญมากคือการที่ว่ามันจะเหมือนหรือไม่เหมือนจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่การจะให้มันเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็นเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าผลลัพธ์ของการ setting white balance ที่ดีมันเป็นยังไงอันนี้ทุกคนจะเห็นฉากตัวนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ 1 2นี่ เห็นเลยไหมคะว่ามันเป็นแบบ นี่ถ้าเรายิ่งทำเหลืองมากๆเนี่ยมันจะเหลืองเกินนะคะแล้วก็ range อย่างที่เราบอกว่าประมาณ 3,000 ถึง 4,000 กำลังพอดีนะคะใช้ white balance แบบอันนี้ล่ะ ถ้าเราใช้ auto white balance จะเป็นยังไงดูนะคะ นี่ มันจะเป็นสีขาวค่ะเห็นไหมถ้าเราไม่ใช้ auto white balance เนี่ย เราก็ปรับนี่ มันก็จะเป็นเหมือนแบบออกโทนส้มๆนิดนึง อันนี้อยู่ที่สภาพแสงของแต่ละที่นะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยาก setting กล้องแบบเองแบบที่ เราอธิบายไปเมื่อกี้นี้ทำยังไงก็ใช้แอปนี้ในการ setting นะคะ ก็แค่ setting white balance แล้วก็ speed shutter แค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วก็มาสู่ขั้นตอนการแต่งรูปนะคะ คลิปนี้เราไม่ได้อธิบายการแต่งรูปสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะเน้นไปที่การถ่ายรูปนั่นเอง แต่ว่าเราจะให้ดูภาพหลังจากที่ถ่ายหลังกล้องค่ะ นี่ค่ะ นี่คือยังไม่แต่งรูปเลยนะคะ นี่คือภาพมาจากกล้องโดยตรงก็คือ ก็สวยแล้วอะสำหรับความรู้สึกเรานะคะ เราก็แค่เหมือนกับ drop สีนั้นลง drop สีนี้ลง ดึงสีดำขึ้น ดึงไฮไลท์ขึ้น เพิ่ม grid นิดหน่อยให้เหมือนฟิล์ม แล้วก็ใส่ตัวอักษร ใส่เนื้อเพลง แล้วก็ crop แค่นั้นเองค่ะ ก็ออกมาเป็นภาพเซตอย่างที่เราลงไปนั่นเอง ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะถ่ายภาพ warm look ทำยังไง อยากจะถ่ายภาพแบบออกแนว โรแมนติกนิดนึง อมส้มๆ เหลืองๆนิดนึง ช่วงนี้เขาฮิตมากๆนะคะ search ใน Pinterest นี่ก็แบบว่าอะไรนะ warm look moody look warm aesthetic อะไรนู่นนี่นั่นคือชื่อแบบหลากหลายมาก แต่คือสุดท้ายมันก็คือการแต่งตัวเป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็ให้ภาพ ให้อารมณ์ภาพที่มันเป็นโทนอุ่นนั่นเองค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ โควิดยังไม่หายแถมเป็นสายพันธุ์ใหม่ต่างหาก ก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือรักษาระยะห่างนะคะ สวัสดีค่ะ มันมี trick เล็กๆก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเพลง Leave the Door Open น่ะ เรามีเพลงหนึ่งแนะนำนะคะ ของ Bruno Mars เหมือนกัน เป็นเพลงของอัลบั้มแรกนะคะ ชื่อเพลง Our First Time ค่ะ โรแมนติกเหมือนกัน ชวน เย้ายวน ชวนเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ชวนแอบแบบ นิดนึงเนาะเขาเรียกว่าอะไร มี something เพลงนี้ดีมาก ลองไปหาฟังค่ะ เพลงแบบโรแมนติกมาก ดูเหมือนเพลงอันนี้เลย แล้วแปลกใจมากเลยว่าทำไมไม่ดัง เพราะว่าเพลงมันเพราะมากเลยอ่ะ ก็ลองไปหาฟังดูนะคะ
Staring at each other. Who's